อืม
นี่ไงเขาไม่ขายหนังสือปลอเนี่ย6 ขวด100เลยนี่ถูกกว่าเซเว่นอีกเนี่ย
อ้าวเหรอ
เนี่ยเราบางอันนี้หรอ แล้วก็3 คืน6 ขวดได้ไหม
ไม่ได้หรอ เอ๊ะก็ได้นะถ้า เราเรียกแก๊ปเงี้ยเราก็ยกไปซิตี้ก็ได้นี่นา
เพราะว่าเราซื้อ2 ขวดข้างนอกก็40แล้วนะ ถูกวะ
ขวดละ20 บาท
อ่ะเดี๋ยวไปดู
ไม่ที่เขาขายขวดกี่ลิตรนะ
แพ็คเล็กแพ็คใหญ่อ่ะ
รู้แล้วกี่ลิตรอ่ะ
ก็ขวดใหญ่อ่ะ 1.5
อ๋อ
ก็ขวดใหญ่อ่ะขวดใหญ่
ปัญหาคือที่ยักษ์กินไหวไปอันนี้เนี่ย อ้วน
ก็เนี่ยสิกำลังคิดอยู่
อ้วน อ้วนกินไม่ไหว
แล้ว
แล้วก็
มาม่าก็โอนอยู่นะ
โอเค ถ้าชงมาม่า
แต่ก็ไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ก็กินไม่ค่อยจะโย อยากกินอะไรก็ไม่มีความรู้สึกอยากและอยากผลไม้
นะนี่ไงมาเธอร์ ไปทางไหนดีมาเธอร์
ไปข้างขวาก่อน ขวาไม่เดิน
อืม โอ้โห เฮ้ยย้อยเดียวเองฮะโอ้ทำไมร้อยเดียวเอง ดิจิตอล
ต้องลองเถอะไม่ได้กินอะไรสักอย่าง
โอ้ โหร้านนวดนะครับผมโอ้อ่าวนางตอนเย็น นี่ไง
โอ้
เอ๊ะ
ไม่สวย
โอ้ เนี่ยอันนี้สวยไงไม่ค่อยเคยเห็นผ้าใหญ่อะ180เนี่ย
แค่ต้มหู
อืม
สร้อยคอที่อยากได้600เมื่อก่อนพี่อ้อก็100หมุนน้อยก็100แต่หมุนน้อยร้อยออกมาแม่งไม่สวยวะ
อืม มันต้องมีจิตวิญญาณก่อนคน
ต้องมีแบบว่าจะเอาเม็ดไหนใส่เม็ดไหนออกมาเป็นเม็ดไหน
ไม่ใช่ ต้องฝึกจิตก่อนไม่ใช่งานแล้ว
ที่หนีผม50เนี่ย แม่เจ้า
ฝึกจิตใจเย็นๆในขั้นแรกก่อน
หนักเข้าไปอีก80กูซื้อมา15 บาทเอง
อะไรนั่นเกาะอะไรมั้ง
ตรงนี้ เนี่ยกระบี่อย่างเดียว500
เนี่ย โอ้
ต้องหาแล้วว่า
ไปแลนด์มาร์ค30 บาทคนละ30 บาทด้วย
เมื่อกี้เขียนเหรอ
เปล่า
ไม่อะข้างหน้า
ข้างหน้าเดินไปรอ
อ้าวนางวิลล่าอยู่นี่อ่ะ Chicken เค ค่อยๆเดินไปก็ได้ จะเดินไปนู่นเหรอ ไม่จะเดินไปนู่นเหรอ
กำลังดูอยู่คิดอยู่
129นี่129สั่งชุดหนึ่งจึงได้สองคนแต่ที่นู่นอ่ะ250ได้กาแฟด้วยนะ กาแฟแก้วละ50ได้แก้วเดียว แพง ทางเดินลำบากมาก
Spicy this time.
Yeah.
ต้องรอตามป้ายถึงจะมีรถเข้า เนี่ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าก็ยืนรอไปเดี๋ยวรถก็มาเองเงี้ยเหรอ
อือฮึ
นี่จะรู้ได้ไงว่ารถจะมาตอนไหน
ไม่รู้หรอก
รถสีแดงอย่างนี้เหรอ
สีขาวไม่เหรอ
พิซซ่าพิซซ่าดีเดสเปเชียล180 fix price พิซซ่า180เองโอ้ ลองกินพิซซ่าอินเดียบ้าง
แหมเดี๋ยวดูก่อน
กลิ่นอะไร มีป้ายทำไมเขาไม่เขียนป้ายบอกว่าป้ายไปไหน ป้าย หน้าปากซอยเราก็มีป้ายนะ นี่ไง
ฮะ โอ้นี่ไงที่ปักลิงลิงเจอลิงแล้ว
ไม่ใช่รถ
อ๋อ
บขสในเมืองแต่ว่าส่งแค่บขส
อืม ในเมืองก็ได้ห้างโวกอะไรเงี้ยไปหมด
มันร้อน ถ้าบขส ห้างวกในเมืองคนละ เท่าไหร่นะ60
90มั้ง อืม 60กระบี่ทาว670โอ้700-800โอ้ ฮะ เขาทำอะไรกันนะ ทางม้าลายปะ ก็เนี่ย
ขายอย่าข้ามอีกไหม
อ่ะก็ดูว่าทำอะไรกัน
โอ้โหข้ามไม่มีทะเล
จริงเหรอ
แล้วข้ามแอปเราไป
นั่ง
นั่งรอดูพระอาทิตย์ตก
เนาะ แม้นั่งเป็นกลุ่มๆ
ทัวร์มาลง
ถามไหม
ทัวร์มาปล่อยให้ลงนี้แล้วบอกเดี๋ยวมารับ
ลองถามมาดูไหม
ฉันนั่ง ไปถามคือไปอยาก
อะ
จะไปทำอะไร
ไปอะไร ไม่ก็ถามดูว่า
อ้าวก็นึกว่าจะไปทำไม ไปมันต้องโฉยอดที่เห็นมีเลย
50 บาท ก็ยังโอเคอยู่ยังพอรับได้อยู่
ก็รับได้เพราะตอนนั้นเราขึ้นมุมนู้นนี่มันสุดทาง
อืม อืม
จะไปก็เดินไปขากลับก็เรียกรถกลับ ได้ส่งถึงโรงแรม
โอ้โห ไม่ครับ อะไรอ่ะ
ร้านกาแฟ อ่าวนางเป็นวิว
อินสปี เยอะ สโอ้มีแบบนี่เหรอ นี่เขานี่ไง coffee
ไข่ออกเว้ย
อืม ใช่หรอ
มาชอบไม่ได้มันมีสองชั้นอ้าวอัน
อ้าว
ข้างบน
ทั้งคนขายยาเนี่ย นี่ซันนี่มากินร้านนี้จุกจุก จุกจุกไปเลยจุกจุก
ดูข้างบน
หืม เนี่ย180แอนนี่พิซซ่ามันก็เหมือนกันไงโอเว่นพิซซ่า แต่แม่ราคาอื่นแบบ400 500
คนขนาดเล็ก แล้วก็ถูกหยอกง่ายจัง เอามาไซส์น้อย180
โอ้โห อ่าวนางซีวิว22835โอ้นี่ไงประติมากรรมแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ก็ขับไงคาบาเร่โชว์
โอ้ ประติมากรรมเหรอแม่ วัด โอ้
Think of Thailand, think of Carnival, think of Cabaret, think of the Blue Dragon Cabaret Show.
ฮะ ตรงไหนมีดอก อุ้ย นี่ไงไอครีม จุกๆนี่90 บาทเนี่ย1 โคน90 บาท1ครับ ทำไม เรามาอิตาเลียนอิตาเลียน ผัดไทย โอ้
พ่อหนูดิ
หึ
มีแต่เซเว่นเหรอ
โอ้เซเว่น
อย่างได้น้ำหวานๆ เขานั่งอยู่ตรงไหน
มีกระบองไฟไหมอีกครึ่งชั่วโมง
ที่ไหน
เนี่ยเขาบอกเต็มหาดนี่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอ่ะ มันจะแถวนี้มีกระบองไฟด้วยเหรอ
มี
ไม่ใช่โซนด้านในข้างในนั่นหรอ
ไม่
อืม เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้หมดแล้ว อ๋อเรามีเกาะตรงนี้บางนี้เหรอแล้วทะเลมันมาทางไหนอ่ะมันไม่ได้มาทางนี้เหรอ
อืม ก็มาทางนี้แต่ว่า จากภูเก็ตเลยมันจะมาทางนี้ อย่างมากก็แค่เนี้ยถนนเนี่ย
หรือว่าวันนี้มันวันธรรมดาคนเลยน้อย
อ๋อเออเนอะจุกๆเลย จุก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 
ยังอยากจะไป night market นู่นเหรอ
ดูก่อน
หรือว่าเดินไปกินพิซซ่าที่อ่าวนางบุรีอะ400
ยังติดใจก๋วยเตี๋ยวเรือนางฟ้าอยู่
โอ้ยยังลืมอยู่ตั้งหลายวันไปกินตอนไหนจะได้ก๋วยเตี๋ยวเรือนางฟ้าหน้าบ้านเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเออพรุ่งนี้กลับแล้วอย่างนี้ เรียกแล้วมัน ตัดสนตัดสนจีน
โอ้โห มีคาบาเช่ด้วย เขาไปโชว์กันที่ไหนวะเนี่ย
ตั้ง3 วัน โชว์เนี่ยโชว์ที่ร้านเขานี่แหละ
โอ้ โห วิ <laughs> อืม นี่ร้านอย่างนี้ดีกว่าของเรา
ทุกทีคราวที่แล้วมาเห็นอะไรก็น่ากินเห็นนี่ก็น่ากินเธอนี่เห็นแล้วก็น่ากินเลย
อืม
อยากกินทุกอย่างแล้ว
อืม
ไม่ใช่ค่ะ มีข้าวป่วยเหรอ
อืม
มันนาเค้ก
นี่น่าสนใจเชียว
จานละ300อ่ะ
ใช่เหรอ จานละ890เอง
อะไร90
890เอง คนดูเยอะดีแปลกดี โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ
โรงแรม DL Resort พรุ่งเนี้ย เราลองนั่งรถสองแถวเข้าไปในเมืองวะ
อื้อหือ
ฮะ
ไม่อ่ะ
อ่ะ
จะนั่งลองนั่งไปทำไม
ก็ทดลอง
เออ
เออก็เสีย120คนก็240
อืม วันนี้ก็ลองนั่งจากในเมืองมาแล้วเนี่ย ฝ่าฝนมาเยอะ โอ้พี่ยักษ์รถตุกตุกรถโฟล์กโอ้ โอ้ ร้อย
ร้านนี้ อันนี้เหมือนมันอยู่คนอีกแบบ
อ้าว อืม
เนี่ยถึงโรงแรมที่เราจะนอน
อ้าวก็จะถึงแล้วนี่หว่าหัวโค้งให้นี่หว่า เดินไปเดินมา
เจอทางนั้นด้วย
เดินไปเดินมาจะถึงเนี่ย
แคนยอน แล้วข้างนั้นก็มีข้าวเดี๋ยวไปดูดิ แต่น่าจะปิดแล้ว
ก็
อ้าวรับสมัครปุ๊บ
ถูก ก็แพงอยู่150 200
นี่จะถึงโรงแรมที่เราจะเอาตอนแรกแล้วเนี่ย
อืม อืม
เห็นแล้วคิดถึงพี่อ้อจัง เด็ก
มืดเชียว
น่ากลัวจังเยอะ
มืดเชียว ไม่มีรถไป
ผัดไทยไก่ตรงนี้80ร้านนู้น60เอง
อืม
กลับไปกินร้านเบสเหมือนเดิมหิวข้าว
อืม
ไม่เอาดีกว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
เพราะว่า
เพราะว่า
วันนี้ไม่รู้จะไปไหน แม่ชิคเก้น เดินไปเรื่อยๆ
หืม
เดินไปเรื่อยๆถึงเซเว่นตรงข้างอ่าวนางบุรี ไปกินโรตี
อืม
หน้าเซเว่น
โอเค
สรุปไม่ขาย
ไม่ขายก็อดกินไง
ก็เดินไปกินพิซซ่าอ่าวนางหุยสี่ยอย
อืม
เผื่อจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
เผื่อจะกระตุ้น
60 บาทเนี่ย
ให้รู้สึกอยากกินอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวนางฟ้า60 บาท
พิซซ่าจี พิซซ่าจี วันที่สี่รอกินร้านนั้นเหรอ
อืม แล้วก็วันที่สี่ก็รอกินร้านโน้น
ร้านหนักๆพวกยำปลาหมึกพวกอะไรพวกเนี้ย
นั่นก็150แล้วนั่นน่ะสองอย่างก็300
กินไปเลยปันหนึ่ง
เออแล้วก็รอไปกินร้านหนักร้านเนี้ยเนี่ย
อะไรนะ
ไปกินร้านหนักร้านนั้นน่ะ
ร้านไหน
ก็ร้านที่จะเปิดวันที่สี่ไงร้านกินหนักๆวันนี้กินเบา
ก็ได้ พิซซ่าเดี๋ยวไปกินที่ ในเมือง
ๆอืม
ติด1 ใน 50ของโลก
ฮะ ในเมืองติด1 ใน 50เลยเหรอ
อืม 1ใน 50ของโลกเนี้ยไม่ใช่1
ไม่รู้เลย
ใน 50ของประเทศ
โอ้
ยานที่นั่นไปกินน่ะนั่นก็น่าจะอีก1,000
โอเค
2,000เนี่ย อ่าวนางซันเซ็ต
อันนี้ก็เนี่ยว่าจะ
นี่เลยเรียกเรามา
ว่าจะนั่นอยู่
ต่อเรียกเรามาทำไฟให้ดีกว่าไหม LED เนี่ยดูดิ อะไรเนี่ย What
อ่าวนางซันเซ็ต
โอ้อันนี้ที่เรามากินเป็นพิซซ่าเตาถ่านไม่ใช่เหรออ้วน
ไม่ใช่ โอ้โห
อาหารไทยครับ อร่อยนะ ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์กินฟรี อยู่ได้นะก็มีทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ผัดซีอิ๊วผัดไทยราดน้ำผัดไทยเมา
พิซซ่าเท่าไหร่อะคะ
ก๋วยเตี๋ยว พิซซ่า200ครับถาดใหญ่ครับ
อ๋อเป็นถาดใหญ่อะคะ
กี่ชิ้นอ่ะค่ะ
ราคาลดแล้วครับพาสต้าด้วยครับ200ครับ ไม่ใช่ราคานี้200ลดแล้ว
อ๋อพิซซ่าก็
พิซซ่าหน้าอะไรก็ได้ 200
หืม 200หมดเลยเหรอ
200หมดเลยครับ
อืม
เปรี้ยวครับ เปรี้ยวเบียร์กด
อ๋อช่วงนี้เป็นทุกอย่าง
เอาอะไรก็ได้100เนี่ยเบียร์